สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
นี้เหมาะมากเลยครับในยุคปัจจุบันนี้ที่หลายคนจะต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่กับโต๊ะทำงานนั่งทำงานอะไรนานๆจนลืมตัวก็คือเจ้าโรคออฟฟิศซินโดรมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อาการเป็นอย่างไรแล้วต้องดูแลเรื่องอะไรบ้าง Operation BIM ช่วยได้ไหมแล้วต้องเป็นสูตรไหนครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ออฟฟิศซินโดรมก็คนที่ทำงานในออฟฟิศทุกคนเนี่ยนะคะก็จะรู้จัก อาการนี้
ครับ
ค่ะ
ก็คือ
เดี๋ยวนี้ไม่อยู่ออฟฟิศก็เป็นนะฮะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> คือ
ค่ะ
เด็กที่อยู่ที่บ้านนั่งเล่นเกมหลายๆชั่วโมง
อยู่หน้าจอคอมก็
ก็เป็น
ก็เป็นได้นะ
เป็นอ่า
อืม
คะคืออาการที่เกิดก็จะเกิดตั้งแต่สายตาไปเลยตั้งแต่หัวไปเลย
ครับ
อาจจะมีอาการมึนหัวสายตาพร่า
อืม
อือหือ
แล้วก็สิ่งที่เป็นบ่อยมากที่สุดก็คืออาการปวดหลัง
อืม อ่า
ปวดหัวไหล่
เมื่อยคอ
เมื่อยอ่า
ปวดคอปวดไปทั่วอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ
ครับ
นะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเกร็งอยู่ที่เดียวแล้วเรา
อืม
ค่ะ
นั่งอยู่ท่าเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้การนั่งเนี่ยอาจจะนั่งไม่ถูกต้องด้วยก็ได้ เพราะโดยปกติเนี่ยเวลานั่งเนี่ยต้องนั่งให้ตรง90องศาแบบนี้แบบ
อืม
อ่า
ครับอ่า
น้องปลานะคะ
ค่ะ
ฮะ
หรือถ้าเอนได้ก็ไม่ควรเกิน100องศา
100 องศา
อืม
เอนได้นิดหน่อยนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งถ้าเรานั่งหลังงอหรืออะไรค่ะหรือ
นั่งงี้อ่า
ครับ
ผิด
นอนมากเกินไปอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
อย่าลืมว่าการนั่งนี่น้ำหนักจะลงที่กระดูกสันหลังมากที่สุด
ครับ
มากกว่าการยืนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะก่อให้เกิด
อืม
อาการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ
มันจะกด
ค่ะ
จะปวดเมื่อย
อืม
มันจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
อืมอืมอืมเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือมันก็จะตามมาพอจากหัวไหล่ก็จะไปที่ต้นคอ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อืม
มันก็มีอาการหลายๆอย่าง
แล้วจะปวดศีรษะไหมคะ
ปวดด้วยค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่า
อ๋อค่ะ
ปวดศีรษะกับตาพร่านี่ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่อ่านเยอะเกินไป
ครับ
อืม
หรือ
ใช้สายตาเยอะ
ใช้สายตากับจอคอมพิวเตอร์มากเกินไปอันนี้
ค่ะ
ซึ่งที่ผมเคยได้ยินมาก็คือเขาบอกว่าทำอะไรที่จดจ่อจดจ่อเป็นเวลานานๆ ควรจะมีการเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง
ต้องเปลี่ยนค่ะเขาบอกว่าควรจะเปลี่ยนอิริยาบถทุก45นาทีถึง1ชั่วโมง
อืม
อ๋อ
อืมค่ะ
คือเราอาจจะ
ทุกๆ45นาทีหรือ 1ชั่วโมง
ถึง1 ชั่วโมงไม่ควรเกินชั่วโมงค่ะ
อ่า
เช่นอาจจะลุกขึ้น
ก็ อาจจะลุกขึ้นแล้วก็
ไปเข้าห้องน้ำห้องท่า
ไปเข้าห้องน้ำมาเดินออกมาเดิน
บิดขี้เกียจนิดหน่อยอะไร
ค่ะ
เออเออ
อย่างเงี้ย
อ่า
ฮะ
นะคะเพราะว่าการบิดขี้เกียจนี่ดีนะคะมันเป็นการยืดกล้ามเนื้อเป็นการยืด
ผ่อนคลายใช่ไหมคะอ่าค่ะ
อื
กล้ามเนื้อเหมือนทำโยคะ
ม อืมอืมอืมแต่อย่าบิดแรงใช่ไหมฮะ
นะคะเราอะ แต่อย่าบิดแรงค่ะค่ะ
ว่าเดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวมัน
ค่ะ
เสียรูปหมดเออ
ค่ะ
หรือไม่งั้นคนในออฟฟิศเนี่ยเวลาไป เดินไปเปิดลิ้นชักหรือหยิบของอะไรเนี่ยอาจจะใช้ท่าทางที่ไม่ถูกต้องก็ได้อย่างเวลา
อ่าฮะ อ๋อ
ค่ะ
เราจะหยิบของที่อยู่ในลิ้นชักเตี้ยๆเนี่ย
อ่า
ค่ะ
เราไม่ควรก้มลงไปใช่ไหมคะ
อ่า
บางคนก็ก้มเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ่
ก้มลงไป
ไม่คว
า
เลย
รก้ม
ซึ่ง
อ่า
เพราะว่า
ท่าที่ถูกก็ควรจะย่อ
ควรจะย่อเข่าลงไปแล้วก็
ค่ะ
อืม
ยกของขึ้นในท่าย่อไม่ใช่ก้มยกใช่ไหม
อืม
อ๋อ
คะไม่งั้นก็จะทำให้ปวดหลัง
หลังใช่ไหมคะอืม
อ่าพอปวดหลังนี่ก็ถือเป็นออฟฟิศเหมือนกัน
ค่ะ
อืมอืม
เหมือนกันค่ะนี่ก็งานในออฟฟิศ
อ่าฮะ
อืมค่ะ
ค่ะหรือยืน
อืม อ่าฮะ
ก็ไม่ควรยืนขาเดียวไม่ลงน้ำหนักในขาเดียว
อ่า
อ๋อคือถ่ายน้ำหนักตอน
หนู
ค่ะ
ยืน
ชอบทำบ่อย
การถ่ายน้ำหนักจะต้องถ่ายลงทั้งสองข้าง
นางแบบเนี่ยเขาชอบพวกยืนพอยต์ใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ยืนมันเมื่อยค่ะยืนพักข้างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ไม่ดีนะคะค่ะ
ค่ะ เหลือข้างนี้ค่ะเพราะจะทำให้กระดูกสันหลังคดได้
อ๋อค่ะ
มันจะคดงอได้ค่ะถ้า
อ๋อ
อืม
ทำบ่อยๆ
แล้ว แล้วถ้าเกิดเป็นแล้วบิมจะช่วยไหมฮะอาจารย์
คือถ้าบิมจะช่วยก็คือช่วย ทำให้หายเจ็บปวดแล้วก็ ทำให้อาการอักเสบของกล้ามเนื้อผ่อนคลายไป
อืม
ซึ่งขวดที่จะใช้ก็คือขวดสีชมพู
อืม
อ๋อเป็นสีชมพู
อืม
ค่ะ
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 อืมแต่ก็ไม่ใช่ปวดปุ๊บไปเอามาทาน
แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะแล้วจะหายเลยไม่ใช่แต่จริงๆควรจะปรับพฤติกรรม
อืม
ปรับพฤติกรรมด้วย
มากกว่า
ครับ
นะคะปรับพฤติกรรมจะช่วยได้เยอะกว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อืม
คือตั้งท่าให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่งให้ถูกต้อง
ครับ อืม คืออันนี้เป็นอาการหรือเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมที่ผิด
เป็นซินโดรมนะคะเป็นอาการค่ะ
พฤติกรรมอ่า ค่ะ
เออนะฮะก็จริงๆก็คือปรับพฤติกรรมก็สามารถจะช่วยได้นะครับและถ้าเกิดควบคู่กับ
ค่ะ
Operation BIM ก็สีชมพู
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ